สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ รถทีมงานนะครับ คาราวานสาวน้อย น้องนางหางเครื่อง แดนเซอร์ อาจารย์นักดนตรีครับ รวมถึงศิลปินบางคนบางท่านนะครับ เดินทางเข้าหน้างานแล้วครับนี่ครับ มาจอดนะครับ หลังจากที่รถบัสนะครับ ได้ไปจอดพักแรมอยู่วัดบางปิงนะครับ จอดพักแรมอยู่วัดบางปิง มานี่ครับ เดินทางมาส่งน้องนางหางเครื่องด้วย เฮ้ย ว่าไง
ครับเพื่อน
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
เอาฝากช่องแน่ เอา
ฮะ
ฝากช่องตัว
ช่องเอกดีเข็มลำเพลิน Official ครับ
ครับ คนติดตามเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ 1,100 ครับ
โอ้ย แสดงว่าบ่ค่อยได้เห็นคลิปแม่นบ่
บ่ครับ ทำแต่คลิปอย่างอื่นครับ เนี่ย บ่ผิด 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 ทำขับรถเมื่อยครับ ไม่ได้นอน ไม่ได้ทำครับ
บ่ได้เฮ็ด
ครับ
เอาฝากพี่ฝากน้องกดติดตามด้วยบัดนี้
ครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ
ครับ
ให้มีกำลังใจเฮ็ดนะครับ
ครับ
ครับผม
โอเค
สวัสดีครับ
ชื่อช่อง
เอกดีเข็มลำเพลิน Official
เอกดีเข็มลำเพลิน Official นะ
สวัสดีครับ ฝากช่องผมนะครับ ช่องธนาดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ
บ่แม่นสิ 2-3 หมื่นน่ะติ
40,000 กว่าครับ
นั่น
พาเด็กน้อยมา ไอ้พาอาจารย์ดนตรีมาส่ง แต่เขาก็ไปจอดวัด
กลับไปจอดวัดคือเก่า
แม่น เพราะว่าเราไม่มีที่จอด
หน้างานมันแคบ
แม่น
แล้วก็ฝากแฟนคลับ FC เด้อ มื้อแลงเด้อ ฟ้าวมาแต่เว็นครับ เพราะว่าสถานที่มันแคบ
แคบอีหลี
บัตร 120 บาท หางบัตร ลุ้นโชค ทองสี่เส้น
เออ
จักรยานไฟฟ้าสองคัน แล้วก็พิเศษอีก มื้อนี้มีศิลปินรับเชิญหน้าเวที จะเป็นผู้ใดนั้นมาติดตาม แล้วก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดมื้อแรก ฝากแฟนคลับ FC สาวน้อยนำ ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ ผู้ใดซื้อโปรเหมา ผู้ใดซื้อโปรสามมื้อ ผู้ใดซื้อโปรมื้อเดียว ทักไปเลยครับที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ แอดมินเตรียมท่าที่ส่งลิงก์ให้แล้วครับ
จอดบัสครับ เฮ้ย จอดบัสได้เลยบ่
รอมันมาประชุม ประชุมเราได้เก็บไปแล้วก็ได้ไป ถ้าว่าก็ได้รอถ่าแล้วแบบเดียว
ประชุมบ่
รอก่อน
ประชุมตัว ที่ประชุม
ชุมก็เอารถไปบ่ได้เดียว
แล้วทีมงานคนไว้สิบ่ได้เฝ้าเวทีเฝ้าไฟบ่
เออ มันมีคนเฝ้าอยู่สองคนแล้ว คนเฝ้า คนเฝ้าอยู่สองคนน่ะ
แต่หน้างานครับ ออกไปแล้วครับ คันหนึ่งครับ หลังจากมาส่งแดนเซอร์แล้วครับ เดินทางออกไปแล้วหนึ่งคันนะครับ นี่ หน้างานก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ลานปูนอย่างดีเลย ลานปูนอย่างดี มาเด้อครับ มาเด้อ มา มาครับ มา มา หน้างานลานปูนอย่างดีครับ นี่รุ่นจักรยานไฟฟ้าสองคันครับ มื้อแลงครับ หางบัตร ฟ้าวมานะครับ แฟนคลับ FC ครับ เพราะว่าหน้างานครับ อาจสิคับแคบนิดนึง ฟ้าวมาแต่เว็น ถ้ามาแต่เว็นก็สิได้พื้นที่เหมาะสมเหมาะเจาะนะครับ ฟ้าวมาแล้วกันครับพี่น้องครับ แล้วก็มื้อแลงนะครับ หางบัตรนะครับ หางบัตรนะครับ ลุ้นนะครับ นี่ รางวัลครับ จักรยานไฟฟ้า นี่ สองคันครับ สวยๆ เลย ผู้ใดสิโชคดีเนาะ ผู้ใดสิหมานเนาะ มื้อแลงนะครับ รวมถึงทองสี่เส้นอีกนะครับ มื้อแลงนี่ครับ ผู้ใดสิโชค ผู้ใดสิหมาน อันนี้ก็แฟนคลับ FC มาถ่ามารอเบิ่งแล้ว มาจากไสครับนี่
สมุทรปราการครับ
โอ้ มาเฮ็ดงานแถวนี้บ่
ครับ
โอ้
ไปราชบุรี
สิไปราชบุรี
ว่าไปมาแล้ว กลับมาก็เลยผ่านมานี่ วนไปวนมาอยู่ว่าเล่นอยู่ไส
อ๋อ ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่ง ครับ มื้อแลงอยู่บ่นี่
อยู่ครับ อยู่ครับ
โอ้ แต่มาถ่าเลยเป็นบ่นี่
ครับ
ป๊าด
ข้อยคนศรีเกษนะ คนศรีเกษ
ครับ เจ้าศรีเกษอำเภอหยัง
ผมอยู่ห้วยทับทัน
ห้วยทับทัน อันนี้ก็ห้วยทับทัน
ครับ
โอ้ ทีมงานเดียวกัน ทีมงานเดียวกัน เจ้าหนีงานมาเป็นบ่ ถ้าเจ้าหนีงานมานี่ คลิปนี้ลูกพี่เจ้าเห็น ลูกเจ้าตายเด้ อีหลี อ๋อ เจ้าเฮ็ดงานหยัง เกี่ยวกับหยัง
ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้า
ครับ
โอ้ เจ้าสิมาหาเมียน้อยคนไหน ซาร่าบ่ น้องซาร่าบ่
แดนเซอร์ เราจะมา
น้องซาร่า เออ เดี๋ยวติดต่อซาร่าให้ เดี๋ยวติดต่อน้องซาร่าให้ สวยเด้น้องซาร่า เดี๋ยวน้องซาร่าออกมา เดี๋ยวบอกให้
มื้ออื่นไป มื้ออื่นไปพุ้นบ่ นวะบ่ครับ
ครับ มื้ออื่นนวะครับ มื้ออื่น
อีกแล้ว มื้ออื่นไปอีก
ครับ มื้ออื่นก็สิไปอีกอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ไปเป็นกำลังใจ ทีมงานสาวน้อยครับพี่น้องครับ
ปริมณฑลไปหมด
ครับ อันนี้ก็ FC จากเชียงราย อันนี้ก็มาไกลเหมือนกัน สบายดี
สบายดี
ครับ เสี่ยบี้ OFFICIAL ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยเด้อ เอาโทรศัพท์มาสิกดให้
ตามอยู่ เขามีสองเครื่อง เขาติดตามอยู่ เขาบ่ดู
บ่ซั่นเจ้าสิบ่กดเด้ ไอ้ยูทูบเจ้า เดี๋ยวนี้
ไปกับสาวน้อยตลอดเลย
แม่น ลบโหลดบัตรก่อนเด้อ เอ็ก เอ็ก ออกมาอีกวะนี่
พอแล้ว จอดนอนอยู่แล้ว มื้อเช้าแล้ว ตี 3 น้ำแพ็คกี่บาทอะ น้ำแพ็คกี่บาทอะ
สามแพ็ค 100
สี่แพ็คกี่บาท
ครับ ไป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  โอ้ สวัสดีจ้า ไปไสบัดนี้ หากินข้าว
อะไรกินคะ
นู่นไง ในตลาดของกินเพียบ
อันนี้เป็นตลาดเหรอคะ
ใช่ ของกินเยอะแยะเลย
กำลังหิวเลยค่ะ
ของกิน
ไปนอนที่วัดมา
โอ้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ตลาดคลอง 4 วา
ตลาดคลอง 4 วาค่ะ
ป๊าด ป๊าด
เอารถบัสจอดได้นี่
ป๊าด พี่น้องสะออนบ่พี่น้องเอ้ย สะออนพระเอกทรงผมเกาหลี ป๊าด
สบายหัวดี
โอ้ ป๊าด
เขาคนมีผม
บ่ 360 องศาไหม
โอ้ เออ เห็นบ่ล่ะ
จอดได้ครับ จะได้มาไหม เบิกค่า
อะไรนะ เบิกอะไร ประชุมอะไร
เบิกค่ามอเตอร์ไซค์มาประชุม อันนี้เบิกค่าคุณ
ไม่ได้ดูในกลุ่มแล้ว เขายกเลิกประชุมแล้ว
บรรยากาศยามแลงๆ ครับพี่น้องครับ รถบัสก็เดินทางกลับแล้วครับ ปาโก้ สิไปยังไหนปาโก้ ยังประมาณ 8 นาทีบ่ บ่ทันไปง่ายแม่นบ่ ปาโก้ออกท้ายตลอดครับ ปาโก้ครับ
ออกท้ายตลอด
ครับ
สุดท้ายหมู่ตลอดครับ
สุดท้ายหมู่ตลอด พุ้นครับ บนเวทีก็เรียบร้อยทุกแผนกแล้วครับ รอแต่เครื่องปั่นไฟปั่นปุ๊บนี่ก็ซัดเลยครับ เทสระบบครับ และอาจารย์นักดนตรีขึ้นตั้งอุปกรณ์เลยเนี่ย ด้านบนครับ พุ้นทีมงาน อาจารย์ทิน อาจารย์ใจ อาจารย์บูด อาจารย์ต้น ขึ้นตั้งเลยเด้ พุ้นทีมงานหมอลำหมอนอนก็เตรียมตัวซักคานขึ้นครับ มื้อแลงครับ พี่น้องครับ มาเด้อ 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 มื้อแลงครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิด วันแรกด้วยนะครับ ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ใกล้ครับ อยากเบิ่งไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ มาเบิ่งหน้างานมาได้ครับ ก็ทักเลยครับ ทักเลย ทักเลยนะครับ ทักไปที่กลุ่ม ทักไปที่เพจเลยครับ พี่น้องครับ นี่ด้านหลังครับพี่น้องครับ ลงขนแล้วนะครับ ลงขนลงชุดแล้วครับ นี่ด้านหลังเวทีครับ คับแคบนิดนึงครับมื้อนี้ครับ เพราะว่าเราต้องเพื่อพื้นที่ด้านหน้าไปได้หลาย สวัสดีครับ
จะเอาอะไรมาสปอร์ตกับเขาอ่ะ
สปอร์ตจันหวังไง โอ้ จบเก่งกันไปเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
จบเก่งกันไปเลยครับ ป๊าด สะออนป้าย สะออนป้ายคักแท้วะ ป๊าด ผู้ใดเนาะเฮ็ด ด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับ โอ้ กลับไปปิดฤดูกาลนี่คือสิบ่มีดอกเนาะ เสื้อสิใส่ ฮะ
เดี๋ยวบี้ซื้อใหม่แล้วเนาะ
โอ้ เสื้อบ่มีใส่ดอก เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวติดตามครับ ครัวหลังฮ้านครับ ติดตามครัวหลังฮ้านว่ามีอะไรกินวันนี้ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ